เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดแดง หอมหอมค่ะ เห็ดอันนี้ หอมติดมือเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับครัวบ้านๆของนางYENอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้YENพาพี่น้องมาเก็บเห็ดแดงนะคะ เห็ดแดงบางค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นดอกแบบนี้นะคะ กินได้นะคะพี่น้อง แกงแซ่บนี่ค่ะ อันนี้ก็เก็บไปได้น้อยหนึ่งแล้วค่ะ ว่าสิบ่ถ่าย ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เห็ดแดงบางนี่แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง รสชาติมันคล้ายๆเห็ดดินไหมค่ะ แต่ว่าหอมกว่า แกงแซ่บกว่าค่ะ มันนัวกว่าไหมค่ะ แกงใส่น้ำออจอ ใส่ผักอีตู่ ใส่ปลาแดก ใส่บักพริกส่ำนี้ก็แซ่บแล้วไหมค่ะพี่น้อง เห็ดแดงบางอันเนี้ย กินได้เด้อค่ะ บางคนอาจสิเคยเห็นนะคะ บ่กล้าเก็บกิน นี่ค่ะ หลายๆค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันลมหนาวแล้วไหมคะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบดอกแตกๆแห้งๆ บ่ค่อยแดงสดปานใดค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกมันบ่ได้เฒ่าเด้อค่ะ มันเป็นจั่งซี้แหละ มันบาง นี่ค่ะ แกงซดน้ำมันฮ้อน โบราณเพิ่นว่าเห็ดแดงบาง แกงกินจั่งใดก็บ่อิ่มค่ะพี่น้อง มันแซ่บแฮงค่ะ ดอกนี้มันเป็นราแล้วค่ะ เนี่ย อากาศหนาวๆแล้วค่ะพี่น้อง ลม มีแต่ลม ฝนบ่ตกเลยค่ะ เห็ดปวกก็บ่รู้ว่าสิขึ้นมื้อใดค่ะ ได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยไหมค่ะพี่น้อง ปีนี้มันเป็นร้อนๆจั่งใดบุค่ะ ฝนตกมันหลง เห็ดแดง ปกติสีมันสิเข้มกว่านี้ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นสีแดงสดคล้ายๆเห็ดก่อเห็ดหยังนะคะ แต่ว่าอันนี้มันฝนบ่ตกเลยค่ะ มันก็เลยเป็นสีออกเลือดนกเลือดนกจักหน่อยค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง รถหลายๆค่ะ เนี่ย มันบ่ค่อยถืกฝน ดอกมันก็เลยแข็งๆ ค่ะ เนี่ย ปกตินี่คันเฮาเก็บหน้าฝนนี่ เฮาบีบจั่งซี้ มันมุ่นแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าเนี่ยมันแข็ง แกงแซ่บค่ะ เห็ดหน้าหนาวค่ะพี่น้อง มันอยู่นำอุ่มๆ อยู่ในป่าอยู่ค่ะ เนี่ย ยังดีอยู่ค่ะ ไอ้ตัวน้อยๆ ก็ขึ้นมาค่ะ เห็ดแดงล้างง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ซาวๆ ขึ้นก็ได้แล้วค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดแดง อุ้ย จับแฮงบ่ได้ค่ะอันนี้ มันบางแฮง ดอกได้ก็ได้ค่ะ ดอกบ่ได้ก็บ่ได้ เบิ่งค่ะ มันมาเกิดอยู่ในหกๆ อะ ไปแล้วค่ะ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ค่ะ หมู่ดอกน้อยๆ ก็มีค่ะ หนาวแล้วค่ะพี่น้อง ขนาดแดดๆ ยังลมอยู่ค่ะ หอมๆ ค่ะ เห็ดอันนี้ หอมติดมือเลยค่ะ นี่ค่ะ จี่มันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้พอแกงแล้วนะคะ ยังกะสิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาแค่พอแกงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นนะเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง